สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube Facebook และก็ TikTok ด้วยนะครับ วันนี้ผมอำพรพาเจริญมีรถ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้มีใบมีดตันดีน่าแล้วก็ตัวตัดหญ้าใหม่ด้านหลังหนึ่งอันครับ ตัวตัดหญ้าใช้งาน ตัดหญ้าที่ที่บ้านผมนะครับ ได้สองครั้งครับ สภาพใหม่มากครับ ก็เหมือนของใหม่เลยนะครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับได้ตัวตัดหญ้าใหม่นะ ใช้งานรอบเดียวครับครับ หรือจะเอาผ่านก็ได้นะ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันนะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์แปดหนึ่งสามหกห้าห้าเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์ห้าห้าสองสามเจ็ด ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ครับ ที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับ ร้านตั้งอยู่บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับ ลองสตาร์ทลองขับดูครับ ท่านใดมาไม่ได้โอนมัดจำมาหนึ่งหมื่นบาท ก็รถส่งถึงบ้านแล้วก็จ่ายส่วนที่เหลือก็ได้นะครับนะ นี่ครับ ไปเลย สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับคันนี้ครับ สภาพพร้อมใช้งานเลย ผมเอาไปใช้งานที่ ร้านที่บ้านสวนพาเจริญประจำครับคันนี้ตัดหญ้าประมาณสองสามรอบครับ ครับเดินหน้ามาเลย สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะ ท่านใดสนใจมาไม่ได้โอนมัดจำมาหนึ่งหมื่นบาทครับรถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินก็ได้นะ โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ